ถ้าเกิดว่าวางงบไม่เยอะ แต่อยากได้รถที่มีสมรรถนะดีแบบเยอะๆ แนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ Yaris นะคะ 1.2 Entry นะคะ คันนี้เพียงแค่ 549,000 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ วางดาวเพียงแค่ 5% 10% ก็ออกรถได้แล้วค่ะ ดูภายในกันค่ะ สวยงามหรูหรานะคะ ในส่วนของตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันที่พวงมาลัยด้วยนะคะเก๋ไก่สไลเดอร์ไหมล่ะคะคำนี้คุ้นๆไหมคะ ถ้าอายุประมาณ 40 ขึ้นไปจะคุ้นกับคำนี้ นี่ด้านหลังนะคะ โปร่งโล่งสบายจ้า นะคะ ก็สามารถพับเบาะได้เช่นเดิมนะคะ ในส่วนของตัว Yaris นะคะ ใครสนใจที่จะออกรถใหม่ป้ายแดงนะคะ ทักทายสอบถามจุ๊บแจงก่อนได้นะคะ ยังไม่ซื้อยังไม่ทำเรื่องจองก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆ ก็ทักสอบถามกันได้วางแผนการออกรถนะคะ โทรหาจุ๊บแจงได้เลยค่ะ 0879266927 จุ๊บแจงจ้า